สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv นะครับผม ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอัดเสียงอยู่ตอนนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกาสี่นาทีนะครับผม ห้านาทีละตัวเลขเปลี่ยนละ ห้านาทีแล้วนะครับผมมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ ฟุตบอลโดยเฉพาะเกี่ยวกับฟุตบอลไทยกันหน่อยนะอันนี้เกี่ยวกับทีมชาติไทยเรานะคู่แข่งทีมชาติไทยเราในกลุ่ม G ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนาะ ก็มีข่าวผมเห็นวันสองวันที่ผ่านมาแล้วล่ะ สำหรับข่าวประเด็นทีมชาติ UAE นะ <coughs> หรือว่าสมาคม สมาคมของ UAE เองนะครับผมก็ตัดจบเขาเรียกว่าตัดจบ บอลลีกเลยนะครับผมแล้วก็ จะมาเตรียมทีม full team อะแบบว่าทีมชาติเตรียมทีมชาติสำหรับการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียแบบ full team หรือว่าแบบรวมตัวกันแบบ Dream Team แล้วกันนะเออ UAE Dream Team แล้วกันนะ <laughs> ผมเรียกว่า UAE Dream Team แล้วกันนะเหมือนเหมือนทีมชาติไทยเมื่อก่อน Dream Team อะไรอย่างนั้นนะแม่งกูกูตัดจบแม่งเลย รู้สึกว่าเขาจะเหลือไม่กี่นัดนะ เหลือเก้านัดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ผิดนะคือผมอ่านข่าวถ้าอีกมุมนึง ก็นะ <coughs> ขออภัยครับ ถ้าท่านผู้ชมมองอีกมุมนึงนะ เอ่อมันมีข่าวอยู่สองมุมก็คือว่าถ้ามุมแฟนบอลอาจจะมองเฮ้ยพวกมึงนี่ทุ่มเทกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียมากเลยนะแบบว่ายอมปิดลีกตัวเองแล้วก็มาทุ่มเทรวมทีมรวมเอ่อรวมทีมเพื่อปักหลัก ปักหลักทัพกองทัพใหญ่ในการที่จะลุยศึกเน้นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเพื่อให้ผ่านเข้าสู่รอบลึกๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อีกมุมนึงรู้สึกว่าประเด็นคือว่า โควิดโควิดอ่ะมันรู้สึกว่าระบาดแถวๆอาหรับก็เยอะพอสมควรนะแล้ว UAE ผมไปดูข่าวอีกช่องหนึ่งนะเขา ผมจำไม่ได้เมื่อวานอ่ะเมื่อวานผมไปดูเขาบอกว่าโควิดที่ UAE ก็มีการแพร่ระบาด พอสมควรแล้วสมาคมก็เลยต้องระงับแล้วก็ปิดเลยปิดลีกแม่งเลยปิดลีกแม่งเลยแล้วก็เอ้ยทีมชาติก็เอามารวมตัวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง เอ่อเรื่องเอ่อการจัดการแข่งขันนู่นนี่นั่นอ่ะก็มองได้สองมุมเนาะมองได้สองมุมว่าเฮ้ยมันเป็นมุมโควิดด้วยแล้วก็ในมุมที่แบบว่า อาจจะมองแผนลึกแผนร้ายอ่านี่ครับทางสื่อ Manager ออนไลน์แล้วก็เห็นมีหลายสื่อละที่ออกข่าวเรื่องนี้แผนร้ายแผนร้ายนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเปิดแผนร้าย UAE อ่าเรียกสามแข้งโอนสัญชาติ ชนช้างศึกอ๋อชนช้างศึกแล้วก็เตรียมทีมด้วยนะแน่เตรียมแบบว่าปิดลีกด้วยปิดลีกด้วยมันก็จะทำให้แบบว่า มามันจะได้ไม่พะวงเรื่องเกมลีกไงแล้วก็ นักเตะก็จะได้เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันอยู่กินอยู่ด้วยกันนะกินอยู่หลับนอนด้วยกันอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนฟุตบอลดรีมทีมเหมือนเหมือนทีมชาติไทยยุคก่อนเราอะเออนะน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะถ้าเออเท่าที่ผม <coughs> ทราบข่าวมาคร่าวๆนะอันนี้จริงเท็จอย่างไรก็ ไปสืบค้นกัน ยืนยันอีกทีก็ได้นะครับผมอันนี้แต่แต่เขาเขาบอกว่าเป็นสมาคมข่าวรู้สึกว่าผมดูข่าวช่องเนชั่นอะไรสักอย่างเนี่ยเขาออกข่าวเรื่องนี้ด้วยนะแล้วก็บอร์ดของ ของ สนามศุภชลาศัยด้วยบอร์ดพันทิพย์เขาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ ก็ภายหลังนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ตัดสินใจแต่งฮอเก้หลุยส์ปินโตนะครับเป็นกุนซือมากประสบการณ์วัยหกสิบเจ็ดปีชาวโคลัมเบียนะ ผู้เคยพาทีมชาติคอคอสตาริกานะครับสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ เฮ้ยได้โค้ชมือดีมาด้วยนะฮะ ล่าสุดมีรายงานจากสื่อมวลชนของ UAE ระบุว่าฮอเก้ตัดสินใจเรียกสามแข้งแนวรุกชาวอเมริกาใต้โอนสัญชาติเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียประกอบด้วยนะครับประกอบไปด้วยเซบาสเตียนตากัวตาเกียบัวนะครับชาวอาร์เจนตินาวัย สามสิบห้า ปีนะครับผม ลงสนามในลีก UAE ไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัดยิงไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ประตูเอ้ยมันเยอะนะ <coughs> อันนี้ก็ประสบการณ์เยอะนะแต่อายุเยอะแต่อาจจะ ต้องใช้ความสดนะนะเออครับ แล้วก็ไคโอซานิโดนะครับชาวบราซิลนะวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับลงสนามในลีก UAE หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด นะครับผมยิงไปแล้ว เจ็ดสิบสาม ประตูนะ โอ้โหแม่เจ้านะแล้วก็อีกรายหนึ่งคือฟาบิโอเดลิมานะครับผมบราซิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเองนะอืม ลงสนามในลีก UAE หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัด ยิงไป หนึ่งร้อยห้า ประตูนะโอ้โหอัตราการยิงนี่มึงพวกมึงนี่สามตัวนี่โคตรโหดเลยอะนะครับผม เออ เป็นโอนสัญชาติเหรอโอนสัญชาติวะ <laughs> ขณะเดียวกันนะครับฮอเก้ยังได้นักเตะกำลังหลักคนสำคัญอของทีมอย่างอาลีมับคุดแนวรุกตัวเก่งวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ลงเล่นให้ทีม ชาติ แปดสิบสาม นัดนะครับยิงไป หกสิบ ประตู พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม พร้อมนักเตะชุดเดิมอย่างโอมาอับดุลรามาน ซาเยดอัลอาเมรีแล้วก็ มาเจดฮัสซันนะครับผมสำหรับทีมชาติ UAE มีคิวประเดิมเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมเปิดบ้านพบกับมาเลเซียนะผมว่าน่าจะตบมาเลเซียได้นะ วันที่ แปด ตุลาคม หกสาม ต่อด้วยการบุกเยือนทีมชาติอินโดนีเซียวันที่ สิบสาม ตุลาคม หกสาม และรอรับมือ <coughs> กับทีมชาติไทยในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสาม นะครับซึ่งขณะนี้ UAE มี หก คะแนน จาก สี่ นัดนะครับรั้งอันดับที่ สี่ ของกลุ่ม G แต่เขาแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะอันนี้ผมว่าน่าจะเต็มอัตราศึกแล้วนะ คือจัดเต็มแน่นอนนะนะครับผมว่าการเจอทีมชาติไทยเรานะการเจอ UAE ในนัดหน้า จะไม่เหมือนเดิมนะ ผมดูแล้วนะ จะไม่เหมือนเดิมนะดูดูดูท่าทีอย่างเงี้ยนะ คือเสียวเหมือนกัน เล่นในบ้านเขาด้วยแล้วก็ เอ่อทีมรู้สึกแม่งมึงเสริมตัวแนวรุก อเมริกาใต้โอนสัญชาติมาสามตัวไอ้เหี้ย แม่ง ตัวเด็ดผมเชื่อแน่ว่าไม่ใช่เฉพาะทีมชาติไทยที่จะต้องหวั่น ในประเด็นนี้นะ อ่าอย่างไอ้เวียดนามมาเลเซีย ด้วยที่หวั่นๆเหมือนกัน แล้วก็เขาได้โค้ชมือดีมาด้วยโค้ชที่พา พาคอสตาริกาเข้าถึงรอบรองนะอ่าก่อนรอบรองหรือเปล่าแต่ผมอ่านในข่าวรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับผมในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ มาด้วย ประสบการณ์ผมเชื่อว่าโอ้โหแม่เจ้าทั้งมีทั้งประสบการณ์แนวรุกด้วย นี่คือความน่ากลัวอย่างหนึ่งนะ ที่ UAE อาจจะไม่เหมือนเดิม อาจจะไม่เหมือนที่อย่างที่เล็กแรกที่เราเห็นกันแต่ก่อนโควิดอ่ะ อาจจะดูตะกุกตะกักเอ่อเล่น <coughs> เขาเรียกว่า เล่นดู ไม่แข็งเท่าที่ควรนะครับผม <coughs> คือนัดเนี้ย ผมว่าถ้าทีมชาติไทยบุกไปเยือนนะยันเสมอได้ได้แต้มมานะครับก็ถือว่า เป็นผลงานที่ดีที่สุดละ น่าน่าจะดีที่สุดอ่ะถ้าถึงกับชนะนี่ก็ผลพลอยได้แล้วกันเนาะอืมนะฮะ ก็มีโอกาสชนะนะมีโอกาสชนะมีโอกาสชนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ โอกาสแพ้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืมนะครับแต่ยันเสมอได้ก็ดียันเสมอแต่เชื่อแน่ว่าเวียดนามที่จะเจอ UAE เอ่อมาเลเซียที่เจอ UAE ไม่ใช่งานง่าย คิดว่าจะตบ UAE ได้ไม่ใช่งานง่ายเหมือน อ่าเหมือนก่อนโควิดแน่นอนนะครับผม เป็น UAE Dream Team แน่นอนครับ <coughs> ทีมชาติไทย ของของเรามีทีมชาติไทยยุค Dream Team ใช่ไหมอันนี้ทีมชาติ UAE ยุค Dream Team กำลังจะมา หรือเปล่านะถ้าดูคือผมดูตัวโอนสัญชาติของมันอะที่สถิติของมันอะ อย่างไอเซบาสเตียน ตาเกบัวอย่างเงี้ย เล่นในลีก UAE หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นัด ยิง ยิงไปได้ร้อย ร้อยสี่สิบเก้าประตูนี่มันอัตราหนึ่งหนึ่งนัดต่อกี่ประตูเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมันมันหารยังไงวะเดี๋ยวผมหาขอหารแป๊บนึงนะ อ่า calculate calculate หน่อยแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะก็ <coughs> ประมาณเกือบหนึ่งเกมต่อ เกือบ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 นะอ่าครึ่งประตูเศษๆว่าเกือบหนึ่งประตูนะอ่ะ อันนั้นผมก็ จำไม่ได้ละวิธีการคำนวณนะเออนะผมก็ตกเลขไปหน่อยนึงนะเออไม่เป็นไรครับก็หนึ่งร้อยอัตราหนึ่งร้อยนัดเนี่ยยิงได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าประตูนี้ก็ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมครับแล้วอีกคนนึง ก็คือ ไอไคโอซาซานิโดนะ ก็เป็นชาวบราซิลนะที่โอนสัญชาติมานะวัยยี่สิบเก้าปี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดประตูเนี่ย แล้วก็ยิงไปเจ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามประตูนะครับผม แล้วก็ฟาบิโอเดลิมานะครับผมอันนี้ก็เป็นชาวบราซิลเหมือนกันที่โอนสัญชาติมาวัยยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบห้านัดยิงไปหนึ่งร้อยห้าประตูนะ อืมก็เยอะนะอัตราที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวต่อนัดนะมีเฉลี่ยคือสามคนเนี้ย อ่าลงลง ลงเป็นยิงอ่ะลงเป็นยิงพอสมควรนะเออแล้วเสริมด้วยอารีมับคุดด้วยนะครับที่ ติดโทษแบนอะไรหรือว่าหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับผมอืม ก็น่ากลัวเลยทีเดียวสำหรับ อ่า UAE ยุค Dream Team ที่จะไม่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เตรียมทีมแมตช์ฟิตตอนนี้ผมก็มองว่า มีมุ้ยธีรศิลป์มีเจชนาทิพย์มีอุ้มธีรทรที่ได้เล่นเจลีกละแต่นักเตะไทยคนอื่นยังไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูแลตัวเองกันยังไงบ้างนะนักเตะไทยที่อยู่ไทยลีกอ่ะ เขาดูแลตัวสภาพร่างกายตัวเองสม่ำเสมอหรือเปล่านะไม่ใช่ว่าโอ้โห กลับมา เล่นแมตช์แรกของ ของลีกหรือว่าของทีมชาติเออช้าเป็นเรือเกลืออืดเป็นเรือเกลือนี่แม่งยุ่งเลยนะ คือสภาพร่างกายต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับต้องฟิตซ้อมทุกวันนะร่างกายนี่คือถ้าไม่ฟิตซ้อมนี่คือมันจะถดถอยไปเรื่อยๆนะ นะครับอืม ก็หวั่นพอสมควรไม่ใช่เฉพาะทีมชาติไทยเราหรอก ก็ ไอ้เหงียนด้วยแล้วก็มาเลเซียด้วยนะมาเลเซียเพิ่งแพ้ UAE คาบ้านมานี่ เอออันนี้ถ้าเล่นในบ้านก็สถิติค่อนข้างแข็งผมว่าน่ากลัวน่ากลัวเลยทีเดียว นะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเรายังไม่ยังไม่มีวี่แววเลยนะเพราะว่าสถานการณ์ก็อย่างที่บอกว่า ตอนนี้มันก็ซ้ำรอยเดิมอีกแล้วเลวร้ายกว่าเดิมด้วยซ้ำมั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ ในเรื่องของโควิดเนี่ยมันจะทำให้ฟุตบอลบ้านเราฟุตบอลไทยเราอ่ะ จะมีปัญหาอะไรไหม ในเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับมาตรการต่างๆแล้วการเตรียมทีมการจะเข้าออกต่างประเทศเงี้ยโอ้กักตัวสิบสี่วันอะไรเงี้ยถ้าเตรียมทีมชาติมันก็จะยุ่งยากมากเลยแต่ดูทีมชาติ UAE ส่วนใหญ่นักเตะส่วนใหญ่ก็เล่นใน UAE ไง เออเล่นใน UAE ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนนะฮะ นั่นแหละก็เอ่อ น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะก็มาดูกันต่อไปเพราะว่าข่าวล่าสุดที่ผมอ่านนะก็คือว่า วันที่ไอ้ทหารอียิปต์อะมันไปเล่นไปเขาเรียกว่าไปเดินห้างใช่ไหมมีคนไปช่วงเวลานั้นอะประมาณสองเกือบ สองพัน คนมั้งนะ จากข้อมูลจาก ไทยชนะอะไรนะไทยชนะไทยไม่ชนะแล้วมั้งตอนเนี้ย ผมก็ไม่รู้นะไทยไม่ชนะแล้วมั้งตอนนี้โอ้โหก็รัฐบาลกาดตกเองนะ โอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ